แม่สารคามครับ หลักสิบล่างครับ เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันนะครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 9 กับ 1 ครับ เลขออกล่างครับ 91 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของแม่สารคามนะครับ หลักสิบล่างครับ หลังจากที่แม่ให้หลักสิบล่างครับผมเนาะ สองตัวมาตัวครับ หลักสิบล่างครับ แต่ว่าคลิปนี้แม่ให้มาหลักสิบล่างตัวเดียว พร้อมฟันธงล่างเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ของแม่สารคามนะครับ แม่แจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้เอาใจสายรูดหน่อยจ้าครับผมเนาะ แม่สารคามนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของป้านีก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับ เลขป้านีงวดนี้นะครับ มี 6 มี 7 มี 9 มี 0 มี 3 มี 4 นะครับ เลขป้านีนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ เลขป้านีงวดนี้นะครับ โอเคครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ใครถูกบ้างครับ เลขลาวครับ เมื่อคืนนี้เลขลาวออก 2066 นะครับ มีใครถูกบ้างครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พหัสช่วยตามพี่ทอพารวยให้หน่อยนะ ซึ่งผมถามนะครับผมเนาะ เพิ่นยังบ่ตอบครับ นี่ครับ 91 ล่างเม็ดเดียวตรงๆครับ ซึ่งผมถามให้ FC ทางช่องแล้วครับผม นี่ครับ ไม่อ่านไลน์นะครับ เมื่อวานนี้ถามไปแล้วครับ สงสัยบ่ว่างครับผมเนาะ สงสัยไม่ว่างนะครับ พี่ทอพารวยนะครับ มาครับผม จะพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของแม่สารคามดีกว่าครับ หลักสิบล่างครับ ฟันธงล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ ของแม่สารคามครับ แม่สารคาม นี่ครับ หลังจากให้มาสองตัวครับผมเนาะ มาตัวหลักสิบล่างครับ นี่ครับ แต่ว่าคลิปนี้แม่ให้มาครับผมเนาะ แม่ว่า พหัส งวดนี้นะ เอาใจสายรูดหน่อยนะจ้าครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหลัก10ล่างครับเห็นไหมครับ ได้5ออก50ได้5ออก54ได้3ออก32ได้3ออก36ได้8ออก85ได้0ออก06ได้8ออก87ได้2ออก20ได้0ออก06ได้9ครับออก91นะครับ แม่สารคามนะครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับผมว่าแม่แยกออกมาจากนี้ครับผมเนาะนี่ครับแยกออกมาจากนี้นะครับนี่ครับ2ตัวมาตัวครับผมเนาะนี่ครับ แยกออกมาเหลือแค่ตัวเดียวครับผมเนาะหลัก10ล่างครับก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ มาดูของแม่สารคามดีกว่าครับ10ล่างนะครับสัก10ล่างครับ แม่สารคามครับ10ล่างครับหลัก10ล่าง <coughs> หลัก10ล่างครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ พร้อมฟันธงล่างเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ได้5ครับ ออก50ครับ ได้5ครับ ออก54ครับ ได้3ออก32ครับ ได้3ครับ ออก36ครับ ได้8ครับ ออก85ครับ ได้0ครับ ออก06ครับ <coughs> ต่อมาครับ ได้8ครับ ออก87ครับ ได้2ครับ ออก20ครับ ได้0ครับ ออก06ครับ ได้9นะครับ ออก91นะครับ นี่ครับ แม่คัดมาให้จากที่ว่า2ตัวมาตัวหลัก10ล่างครับเนาะแต่ว่าแม่คัดมาให้แค่วิ่งตัวเดียวนะครับหลัก10ล่างครับผมเนาะปักหลัก10นะครับ ของแม่สารคามนะครับ ได้5มา5ครับ ได้5ก็มา5ครับ ได้3มา3ครับ3มา3ครับ8มา8ครับ0มา0ครับ8มา8ครับ2มา2ครับ0มา0ครับ9ครับมา9ครับนี่ครับ หลัก10ล่างของแม่สารคามนะครับ หลัก10ล่างครับของแม่สารคามครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะของแม่สารคามนะครับ นี่ครับ แม่คัดมาให้ครับจากที่ว่า2ตัวมาตัวหลัก10ล่างครับผมเนาะแม่คัดมาให้แค่ ตัวเดียวเองครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับหลัก10ล่างของแม่สารคามนะครับ ให้มา6เม็ดเดียวครับ หลัก10ล่างครับของแม่สารคามนะครับให้มาครับ6เม็ดเดียวครับ งวดนี้ให้6นะครับ รอผลนะครับรอผล <coughs> รอผลนะครับของแม่สารคามนะครับ ฟันธงให้ ตัวเดียวเน้นๆนะครับฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับนี่ครับผมเนาะ เดี๋ยว กล้องไม่โฟกัสเลยนี่ครับผมหยิบจับ61ไว้ตัวเดียวพอนี่ครับผมเนาะแม่ว่า ให้61ครับผม ให้61เม็ดเดียวนะครับล่างอย่างเดียวนะครับของแม่สารคามนะครับ ฟันธงให้เม็ดเดียวครับ แม่จับแยกออกมาจากที่ว่า2ตัวแม่ตัวครับผมเนาะของหลัก10ล่างครับผมแต่ว่าแม่จับออกมาเหลือตัวเดียวครับผม แม่สารคามครับ แม่สารคามครับ10ล่างครับ หลัก 10 ล่างครับผมเนาะ ให้ 6 ครับ ฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับ นี่ครับ เดี๋ยว 61 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ รีบไปหาซื้อนะครับผมเนาะ รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ 61 ล่างตัวเดียวเน้นๆนะครับ 17/6/68 ครับ ก็ถือว่าให้มาหน่อยตัวมากครับผมเนาะ ให้มาน้อยคู่มากนะครับ ของแม่สารคามครับ นี่ครับ มาดูหลัก 10 ล่างก่อนดีกว่าครับ เขามา 10 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดนี้ให้ที่ 6 นะครับ หลัก 10 ล่างของแม่สารคามนะครับ หลัก 10 ล่าง 6 ฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆครับ นั่นก็คือครับ 61 นะครับผมเนาะ 61 นะครับ 61 แคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ